มีป้าย
นักท่องเที่ยวทุกคนจะได้ หมวกไฟฉายแบบนี้นะคะ ข้างบนนะจะมี หินงอกหินย้อยนะคะ ที่ อาจจะ เกิดอุบัติเหตุหัวเราไปชนได้นะคะ เขาก็เลยไฟบังคับก็คือให้ใส่หมวกแล้วก็ มีไฟฉายด้วยนะคะ วิธีใช้ก็กดตรงนี้ค่ะ ไฟออกนะคะ 3 ระดับ ค่ะ อันนี้ปลาวาฬไหนจระเข้อันไหน อันนี้จระเข้
เข้าไปข้างในกันนะคะระวังหัวโชว์นะคะเราเดินเหยียบมาทางซ้ายหมดนะคะ สีดำนี้ มันจะมีแร่ธาตุผสมหินปูนนะเจ้ามันจะมีชีวิตอยู่นะเจ้า จำได้เป็นคนไทยเป็นคนเมืองนะเจ้า อันนี้นะเจ้าจะเป็นหินงอกหินย้อยมันจบกันนะคะเป็นเสาหินคล้ายพระพุทธรูปนะเจ้าหินย้อยนี่เกิดจากหินปูนนะเจ้ามันจะเป็นสีขาวนะเจ้า หินย้อยสีดำนี่มีที่นี่ที่เดียวนะคะ
มันมีทั้งสีขาวสีดำเนาะ
คุณเป็นคนไทยหรือคนเมืองคะ เป็นคนเมืองหรือคนไทย คนไทยค่ะอ๋อคนไทยจะได้ ภาษา อันนี้นะคะจะเป็นหินงอกนะคะ ที่เราว่ามานี่นะคะอย่าไปตรงนี้นะคะเป็นน้ำมาทางนี้นะคะ อันนี้นะคะได้14 ปีนะคะ หินย้อยข้างบนเป็นสีดำนะคะข้างล่างก็เป็นสีดำนะคะ ค่ะอันนี้นะคะจะเป็นลายหินนะคะ นี่ก็มีแมงมุมนะคะ นี่ก็แมงมุมนี่ก็เป็นจิ้งหรีดนะคะเดินมาทางขวานะคะ ค่ะนี่เป็นจิ้งหรีดนะคะ
อ๋อมีจิ้งหรีดอยู่ข้างใน
แมงมุม แมงมุมอยู่ข้างบนนะคะเป็นจิ้งหรีดแมงมุมนะคะมีตัวย่อยสลายที่ค้างคาวนะคะ ที่เป็นเส้นๆเนี่ยค่ะ อย่างนี้นะคะมันจะเป็นตัวย่อยสลายที่ค้างคาวเนาะอันนี้มันขึ้นไปไข่แล้วนะคะ พอเริ่มหน้าฝนมันก็ออกไข่ก็เป็นที่ อันนี้ข้างบนนะคะจะเป็นหินย้อยลายหินนะคะ อันนี้นะคะข้างบนของถังนี่นะคะเป็นหินย้อยนะคะเหมือนหัวนกนะคะ อันนี้ก็คล้ายปลาโลมานะคะส่วนอันนี้นะคะ เป็นหัวใจท่านนะคะหัวใจท่านมีหัวใจเราทุกคนมาเที่ยวด้วยหัวใจด้วยกันช่วยกันอนุรักษ์นะคะโดยไม่ขีดเขียนไม่จับผนังถ้ำหรือว่าหินงอกหินย้อยนะคะ นี่ค่ะดูนะคะนี่จะเป็นบันไดนะคะ ก็เดินนะคะ
อันนี้รูปหัวใจ
ค่ะรูปหัวใจนะคะเป็นหัวใจของถ้ำค่ะ
อ๋อ
เดินไปตามนี้นะคะเพราะว่าเขาเรียกไปเดี๋ยวมันจะเกิด ลงสู่น้ำนะคะเดินมาตามนี้นะคะ ก็เดินนะคะ อันนี้เราเรียกว่าโถงทางน้ำนะคะมันจะเป็นร่องรอยการกัดเซาะของน้ำนะคะ
โถงทางน้ำ
มาทางนี้นะคะเดินมาทางนี้นะคะ โถงทางน้ำนะคะน้ำเนี่ยค่ะที่ขาวนี่นะคะในรอบ5 ปีนะคะ4 ปีที่ผ่านมามันก็แห้งอย่างนี้นะคะปีนี้น้ำที่มันย้อยจากข้างบนจากหินย้อยนะคะมันจะมาถึงขนาดนี้เลยนะคะ อันนี้นะคะหินวางให้เขาเหยียบเพราะว่าเขาจะมาเที่ยวแล้วก็เดือนตุลานะมันยังมีน้ำอยู่นะคะแต่ตอนนี้มันเริ่มแห้งแล้วนะคะ
อ๋อ
ข้างบนนะคะจะเป็นลายหินนะคะ ผนังถ้ำจะเป็นลายนะคะ ไม่ค่อยเดินมาเลยนะคะ
อันนี้อุโมงค์สีรุ้ง
ค่ะอุโมงค์สีรุ้งนะคะ จะถ่ายรูปไหมคะจะถ่ายคู่ก็ได้ เดี๋ยวนะคะ
อ๋อถ่ายรูปตรงนี้อีก